ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนปรารถนาประสบความสำเร็จอยากจะมีผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เราจะสามารถได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการได้นั้น ก็คือการที่เราต้องมีพลังงานหรือคลื่นพลังงานภายในตัวเราเนี่ยค่ะ ที่สอดคล้องกับความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการ ซึ่งการที่เราจะสร้างสนามพลังงานภายในตัวเราเอง ให้สอดคล้องกับความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการ เพื่อให้สอดคล้องกับแรงดึงดูด ก็คือการที่เราต้องเข้าไปชื่นชมยินดีกับบุคคลที่เขาได้รับผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่เราต้องการแล้ว เมื่อเราเข้าไปชื่นชมยินดีค่ะ เรากำลังพาตัวเราเองไปอยู่ในคลื่นสนามพลังงานเดียวกับคนที่เขาสำเร็จและเข้าไปมีประสบการณ์ร่วมถึงความรู้สึกที่เขาได้รับความสำเร็จนั้น ประสบการณ์ร่วมคืออะไร คุณเคยมีประสบการณ์ไหมคะ เวลามีเพื่อนของคุณมาเล่าถึงความทุกข์ใจของเขาให้กับคุณฟัง ทั้งที่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องของคุณเลย แต่คุณเกิดความรู้สึกทุกข์กังวลและเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับไปกับเขาด้วย ประสบการณ์ร่วมแบบนี้แหละค่ะทำให้ตัวคุณเองไปอยู่ในคลื่นพลังงานของสนามพลังงานลบ คุณจึงดึงดูดความทุกข์ใจแบบนั้น ความขาดแคลนเข้าสู่ชีวิตของคุณ แต่การที่คุณเข้าไปชื่นชมยินดีค่ะ คุณกำลังนำพาตัวคุณเองไปมีประสบการณ์ร่วมของความรู้สึก ว้าว ความรู้สึกการได้รับเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ ความรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้ตัวคุณเองค่ะ มีคลื่นสนามพลังงาน แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จหรือผลลัพธ์นั้น แล้วยิ่งคุณเขียนชื่นชมยินดีทุกๆตัวอักษรที่คุณเขียนด้วยความตั้งใจด้วยความรู้สึกปิติ ด้วยความรู้สึกชื่นชมยินดีจากหัวใจจริงๆ คุณกำลังเร่งกระบวนการองค์ประกอบทั้งหมดของกฎแรงดึงดูดให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณกำลังสั่นสะเทือนออกไปสู่จักรวาลว่าจักรวาลจ๋าฉันอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ จักรวาลจ๋าฉันปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบนี้ พ่อขาลูกปรารถนาจะให้ผลลัพธ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกเช่นเดียวกัน คุณก็กำลังสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ สอดคล้องกับกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วจะเร่งกระบวนการให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณรู้เคล็ดลับในการเร่งกระบวนการกฎแรงดึงดูด ครั้งต่อไปเมื่อคุณเห็นคนที่ได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ แทนที่คุณจะต่อต้าน ให้คุณเข้าไปแสดงความคิดเห็น ชื่นชมยินดีเขาแล้วก็รู้สึกประหนึ่งว่าผลลัพธ์นั้นเป็นผลลัพธ์ของคุณเอง แม้เพียงช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกต่อต้านค่ะ แต่เมื่อคุณทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ความต่อต้านนั้นจะค่อยๆหายไป จนกลายเป็นความรู้สึกชื่นชมยินดีจริงๆ จนคุณรู้สึกประหนึ่งว่าผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะยิ่งเร่งกระบวนการกฎแรงดึงดูด เพื่อให้ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาความสำเร็จผลลัพธ์เข้าสู่ชีวิตคุณอย่างรวดเร็วค่ะ